สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ๋าฝรั่งอยากกินข้าวผัด ดูดิ สามแพ้วไม่สบายแกไปซื้อกุ้งเอง แกซื้อกุ้งที่ลวกแล้วมาเพื่อนๆก็มีไข่ฟองนะ เดี๋ยวจะผัด อันนี้ก็มีชูรสพริกไทยน้ำตาล อันนี้ซีอิ๊วขาว ก็มีหอมแดงมีกระเทียม ข้าวหนึ่งถ้วย แกไม่ได้ซื้อผักซื้ออะไรถ้าไม่สั่ง แกซื้อผักกับข้าวไม่เป็น ไปผัดข้าวกันจ้า มาค่ะเพื่อนๆผัดข้าวกัน น้ำมันจ้ะ พอประมาณ สามียายอ้อยแก ซื้อกับข้าวไม่เป็นผักหญ้าเนี่ยถ้าแกซื้อนะ ผลไม้เหมือนกัน แกหยิบมาอย่างเดียวแกไม่ดูหรอกว่าสดไม่สด แกซื้อแตงมายังเหี่ยวเลย ผลไม้นะช้ำชอกแกก็ซื้อมา บอกเออ เธอมีเงินนะเธอซื้อของอย่างเดียวนะเธอไม่ดู แกไม่เคย ฝรั่งบางคนเขาเก่งนะ นี่ใช้ไปซื้อผักซื้ออย่างไม่รู้เรื่องหรอกมีเงินซื้ออย่างเดียว ไม่ดูหรอกว่าอะไรดีไม่ดี ใส่กระเทียมเพื่อนๆนินทาผัวด้วยผัดข้าวด้วย แกซื้อกับข้าวไม่เป็นจริงๆอะไรก็ไม่รู้ หอมแดง ผัดให้เขาหอมนิดนึงผัดข้าวใส่หอมแดงอร่อยนะ ถ้าเมืองไทยอ่ะทุบหอมแดงหัวเล็กๆอ่ะใส่ก่อนแล้วผัด มันจะอร่อย แต่หอมนี่ก็ไม่เผ็ดหรอก กุ้งแกก็ซื้อกุ้งสุกมาแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวสามแพ้จะใส่เป็นไข่ก่อนนะ กุ้งมันสุกแล้วไง ผัดข้าวไปด้วยนินทาผัวไปด้วย <laughs> บ่นให้ตลอดแกถามนะเวลาแกไปซื้อกับข้าวเอาอะไรไหมบอกฉันไม่อยากใช้เธอหรอกเธอได้ของไม่ดี ใส่กุ้งจ้ะ จะซื้อของแกไม่ดูว่าเออไหนสดอันไหนไม่สด ผัดข้าวให้ฝรั่ง ขอหยอดซีอิ๊วนิดนึง ใส่น้ำมันน้อยนะ ว่าจะไม่ใส่น้ำมันเยอะ ไม่ชอบน้ำมันเยอะ ผัดข้าวจะใส่ข้าว ใส่ข้าวก็จะโรยนี่เลยนะจ๊ะโรยพริกไทย น้ำตาลรสเลย เดี๋ยวอ้อยจะใส่ซีอิ๊วดำนิดนึงนะเพื่อนๆ รูใหญ่โอ้ยรูใหญ่ต้องระวัง เดี๋ยวมันดำ ซีอิ๊วขาว ข้าวผัดฝรั่ง ชิมหน่อยชิมหน่อย สามีสาวแพ้วแกกินรสคนไทยเลยล่ะ แกกินรสหวานหวานเค็มๆ ผัดให้ข้าวแห้งนิดจ้ะเพื่อนๆเขาจะได้หอมๆกระทะ อร่อยแล้ว หวานนิดๆเค็มหน่อยๆข้าวผัดฝรั่ง ต้นหอมอะไรก็ไม่มีหรอกค่ะเพื่อนๆแกก็ไม่กินอยู่แล้วแหละใส่ก็ผัดง่ายๆสไตล์เรา พอแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้วมะเขือเทศก็ไม่มีแครอทก็ไม่มีผักหมายถึงผักนะ เมียป่วยสามีซื้อได้แค่นี้ก็ดีแล้ว กุ้งก็กุ้งแกก็ซื้อลวกแล้ว แกกินไม่เรื่องมากหรอกเขาก็ เนาะ คนไทยมันต้องมีนู่นนี่นั่นครบ รสชาติอร่อยค่ะแต่ว่าผักเราไม่ได้แต่งสวยงามเหมือนของเราไทยเท่านั้นแหละ แค่นี้ก็พอแล้วของนาง เนี่ยพอแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋า ของนางหนึ่งจานนะคะบายบายจ้าขอบคุณกำลังใจจ้า